สวัสดีครับน้องๆ ตอนนี้ทุกคนกำลังฟังดีกับน้องPODCAST by พี่เอ๋ WE BY THE BRAIN นะครับ ซึ่งในPODCAST นี้นะครับพี่เอ๋จะนำเอาประสบการณ์การเป็นติวเตอร์ของพี่นะครับ ซึ่งก็มีน้องๆนะครับรุ่นพี่ของพวกเราเนี่ยนะครับมาปรึกษาปัญหาทางด้านการเรียนและด้านอื่นๆเนี่ยมากมายเลยเอามาแชร์ให้กับน้องๆ ทั้งมต้นและมปลายนะครับ น้องจะได้ทราบปัญหาก่อน รู้วิธีการจัดการกับปัญหาเหล่านั้นอย่างไรนะ รวมถึงพี่จะมาแชร์นะฮะเรื่องของการค้นหาตัวตนแล้วก็พัฒนาตัวของเราให้ไปสู่ความสำเร็จทั้งด้านการเรียนและด้านอื่นๆได้ และรับประกันได้เลยว่าPODCAST นี้จะดีกับน้องแน่นอนครับ ก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาถ้าน้องชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะครับก็ฝากกดไลค์แล้วก็ถ้าโดนใจก็ฝากแชร์ให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับที่สำคัญก็คือน้องอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับน้องจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ edutainment ดีๆแบบนี้ฝากด้วยนะครับ ช่วงนี้นะครับจะมีผู้ใหญ่หลายท่านเนี่ยพูดว่าในบางครั้งเนี่ยชีวิตเราอาจจะไม่ได้ทำในสิ่งที่เรารักก็ได้เพราะฉะนั้นให้เรารักในสิ่งที่เราทำนะครับให้มองมันว่าเป็นหน้าที่ซึ่งพี่เอ๋เห็นด้วย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเพราะว่าเวลาเราใส่ความรักไปในสิ่งที่เราทำเนี่ยเราย่อมทำมันได้ดีนะและเราก็จะมีแต่ความเจริญก้าวหน้าในอาชีพของเราในสิ่งที่เราทำแต่สำหรับน้องมต้นและมปลายนะครับพี่เอ๋อยากจะบอกตรงนี้ว่าตอนนี้อนาคตน้องยังไม่ได้ถูกกำหนดนะน้องอยู่ในช่วงรอยต่อนะครับซึ่งน้องอาจจะได้เจอในคณะที่เป็นเป็นตัวตนของน้องและได้ทำงานในสิ่งที่น้องรักก็ได้เพราะฉะนั้นพี่ก็อยากจะบอกข้อดีของการที่ถ้าเราได้ทำในสิ่งที่เรารักเนี่ยมันจะมีข้อดีอะไรบ้างนะครับซึ่งอันดับแรกเลยก็คือว่าเราจะทำมันด้วยความสนุกเราจะทำมันได้เยอะกว่าคนอื่นเขาโดยที่เหนื่อยน้อยกว่าและแน่นอนมนุษย์เราเนี่ยเวลาเราทำอะไรบ่อยๆเยอะๆเราย่อมเกิดทักษะเราย่อมเก่งกว่าคนอื่นเขาพี่ยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าถ้าน้องอ่ะเป็นวิศวกรที่น้องรักในอาชีพน้องรักในการแก้ปัญหาเนี่ยนะครับปัญหามากี่อย่างกี่อย่างน้องก็แก้ได้หมดเลยโดยที่ไม่ย่อท้อมีโปรเจกต์นั้นโปรเจกต์นี้น้องสามารถจัดการได้หมดน้องก็ย่อมเป็นวิศวกรที่เก่งกว่าวิศวกรในรุ่นเดียวกัน ถัดมาก็คือเรื่องของความสุขในชีวิตน้องครับเราก็รู้อยู่ว่าเรามีทั้งหมดเจ็ดวันใช่ไหมจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ห้าวันทำงานจันทร์ถึงศุกร์เสาร์อาทิตย์เป็นวันหยุดของเราไอ้วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยน้องก็คงจะไปทำในสิ่งที่น้องชอบอยู่แล้วอ่าหยุดไปอยากชอบอะไรทำอะไรก็ไปทำนะฮะแต่ในวันทำงานห้าวันจันทร์ถึงศุกร์มันจะดีไหมถ้าน้องมีความสุขในทุกวันเพราะน้องได้ทำในสิ่งที่น้องรัก คราวนี้ปัญหาของเราก็คือว่าแล้วเราจะได้ทำในสิ่งที่เรารักได้อย่างไรบอกได้เลยว่าบันไดขั้นที่หนึ่งก็คือว่าเราจะต้องค้นหาตัวตนของเราก่อนว่าเราอะเหมาะที่จะเรียนคณะไหนประกอบอาชีพอะไรดีวะซึ่งมันก็ดีกับการสอบในปัจจุบันด้วยนะถ้าเรารู้จริงๆว่าเราเหมาะกับคณะไหนเพราะอะไรครับเพราะไอ้การสอบปัจจุบันที่เรียกว่าระบบ ที แคส เนี่ยแต่ละคณะที่เราไปสมัครเนี่ยมันใช้วิชาในการสอบที่ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเมื่อเรามุ่งมั่นแล้วว่าเฮ้ยคณะที่เราอยากเข้าเนี่ยมันเป็นคณะนั้นคณะนี้แน่ๆเนี่ยเราจะสามารถที่จะโฟกัสในวิชาที่เขาใช้ได้โดยที่เราไม่ไปอ่านหนังสือสเปซสปะยกตัวอย่างเช่นสมมติน้องบางคนที่อยากเข้าวิศวะเนี่ยนะครับน้องก็ไปโฟกัสเลยในวิชาคำนวณนะอย่างเช่นคณิตศาสตร์ฟิสิกส์ใช่ไหมแล้วก็ไปดูความถนัดทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและวิศวกรรมที่เขาเรียกว่า ที แพด สาม ไปดูภาษาอังกฤษด้วยเพราะบางสถาบันเนี่ยเขาก็ใช้ภาษาอังกฤษในการสอบเข้าด้วยแต่ถ้าน้องอ่ะอยากจะไปเข้าพวกวิทย์สุขภาพนะครับเช่นแพทย์ทันตะเภสัชสัตวะเนี่ยน้องจะต้องไปดูเจ็ดวิชาเลยนะทั้งคณิตฟิสิกส์เคมีชีวะไทยสังคมอังกฤษ และอย่าลืมไปดูวิชาความถนัดแพทย์ด้วยเห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมีการโฟกัสในวิชาที่เขาใช้จริงๆนี่คือข้อดีของมัน คราวนี้การค้นหาตัวเองเนี่ยมันทำอย่างไรได้บ้างนะครับเริ่มจากอันที่หนึ่งเลยก็คือไปดูวิชาที่เราชอบวิชาที่เราถนัดเช่นน้องบางคนอาจจะมองว่าเราน่าจะเหมาะกับคณะวิศวะนะปรากฏว่าน้องพบว่าน้องเก่งวิชาคำนวณครับคณิตฟิสิกส์น้องก็สี่อย่างเงี้ยอันนี้ก็มีแนวโน้มที่ดีว่าเฮ้ยอาจจะเป็นคณะที่เราชอบจริงๆก็ได้หรือน้องบางคนเนี่ยนะครับถนัดชีวะก็อาจจะเป็นพวกแพทย์ทันตะเภสัชสัตวะหรือเปล่าบางคนชอบภาษาครับเพราะฉะนั้นอักษรศาสตร์นิเทศมนุษยศาสตร์อาจจะเหมาะกับน้องอันนี้คือดูวิชาที่เราชอบวิชาที่เราทำได้ดีคราวนี้มาอันดับที่สองนะครับก็คือดูที่นิสัยของเราดูว่าเราอ่ะเป็นคนทำงานแบบไหนชอบทำงานคนเดียวไหมหรือชอบทำงานกลุ่มชอบการแก้ปัญหาหรือเปล่าหรือชอบ service ผู้คนอะไรที่เราชอบอะไรที่เราไม่ชอบอะไรที่เราถนัดอะไรที่เราไม่ถนัดเพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยนะครับเราไปเที่ยวคนเดียวหรืออยู่กับตัวเองเนี่ยนะครับบางทีเราเจอนะว่าเอ้ยไอเนี่ยเราไม่ชอบเลยหรือไอเนี่ยเราถนัดมากๆนะครับเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยช่วยได้ คราวนี้อันดับสามครับก็คือไปพูดคุยกับคนที่เขาประกอบอาชีพนั้นจริงๆหรือเรียนในคณะที่เราสนใจจริงๆซึ่งแน่นอนครับบางทีเราก็มีรุ่นพี่นะที่เรียนอยู่ในคณะที่เรามองอยู่เราก็ไปคุยกับเขาเลยครับว่าเอ้ยพอเรียนจริงๆแล้วนี่เป็นยังไงหรือมีญาติที่ประกอบอาชีพนั้นอยู่เราก็ไปถามเขาว่าเออพอเราไปทำงานจริงๆเนี่ยเราจะต้องไปเจอกับอะไรบ้างแต่แน่นอนครับหลายคนก็ไม่ได้โชคดีแบบนั้นที่จะมีรุ่นพี่ที่เรียนในคณะที่เราสนใจหรือมีญาติที่ประกอบอาชีพที่เราต้องการที่จะทำงาน Open House จะช่วยน้องได้นะครับงาน Open House คืออะไรครับก็คืองานที่คณะหรือว่าสถาบันต่างๆเนี่ยเขาจัดขึ้นมาเพื่อให้น้องที่สนใจในคณะนั้นจริงๆเนี่ยเข้าไปศึกษาดูมีรุ่นพี่มีอาจารย์เนี่ยมาคอยให้คำแนะนำว่าเอ้ยมันจะต้องมีการเรียนการสอนแบบนี้นะจบไปเนี่ยจะต้องประกอบอาชีพแบบนั้นแบบนี้นะซึ่งแน่นอนครับมันตรงกับที่น้องต้องการรู้มากๆเพราะฉะนั้นถ้ามีการจัดงานแบบนี้ในคณะที่น้องสนใจน้องพลาดไม่ได้ คราวนี้พี่ขอสรุป อี พี ที่หนึ่งนิดนึงนะครับว่าน้องถ้าน้องอยู่ในมต้นมปลายเนี่ยนะครับน้องสามารถที่จะทำงานในสิ่งที่น้องรักได้เรียนในสิ่งที่น้องชอบได้โดยเริ่มต้นจากการค้นหาตัวเองนะครับแล้วพี่ก็แนะนำว่าการค้นหาตัวเองอาจจะหนึ่งดูวิชาที่เราชอบและวิชาที่เราถนัดสองก็คือดูที่นิสัยของเราสามนะครับให้ไปพูดคุยกับคนที่อยู่ในอาชีพนั้นที่น้องสนใจหรือรุ่นพี่ที่เรียนอยู่ในคณะที่น้องต้องการจะเข้างาน Open House ก็สำคัญถ้ามีการจัดที่ไหนคณะที่เราสนใจเราเข้าไปร่วมกับเขานะครับส่วน อี พี ต่อไปนะครับพี่จะมาสอนน้องในการวางแผนการเรียนและการเตรียมตัวสอบว่าทำอย่างไรให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดและถ้าน้องคนไหนอยากให้พี่พูดเรื่องอะไรแนะนำเกี่ยวกับด้านไหนนะครับคอมเมนต์ลงมาข้างล่างได้เลยนะครับน้อง